สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับช่องมือใหม่หัดทำเย้ ติ๊กเองจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอ่า พัสดุนะจ้าพอดีว่า หมูบ่มีกิน หมูไก่เบิดก็เลยบ่ได้ไปตลาดเนาะคือช่วงนี้มันก็โควิดก็เลย ความรู้สึกคือบ่อยากออกไปไสก็เลยเอาสะดวกเจ้าของเอาง่ายเนาะจ้ะเนาะก็เลยพากันสั่งหมูสั่งไก่ในเพจ ที่นี่ กะตอนนี้ หมูกับไก่ก็เพิ่งมาถึงกะติ๊กก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเฮาสั่งแต่ละเทื่อนี่สั่งหลายปานใด แล้วก็ ราคาแพงปานใดเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ เฉพาะกล่องนี่ก็ราคาแค่สามหมื่นวอนนะจ๊ะเนาะก็ตีเงินไทยประมาณเท่าใดอะ หนึ่งหมื่นวอนกับ อ่า เท่ากับสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กะกล่องนี่ก็สิ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาทจ้ะบ่แพง สั่งมาเทื่อหนึ่งเซตหนึ่งก็ กินได้ประมาณเดือนหนึ่งจ้ะก็โอเคอยู่ก็ปลอดภัยสำหรับตัวเฮาเองนำ ว้าว นี่เลยจ้ะ
ตับไก่
อันนั้นคืออิหยัง
ตับไก่บ่
อ๋อจ้ะ ก็จะได้ตับไก่
นี่ตับหมู
ในหนึ่งเซตนะจ้ะ ในหนึ่งเซตก็จะได้ประมาณ หกอย่างบ่
นี่ตับหมู
หกอย่างก็จะมีตับไก่หนึ่งถุง
ตับหมูนี่เพิ่นแถม
ตับหมูหนึ่งถุง แล้วก็
โครงไก่
โครงโครงไก่นะจ๊ะ โครงไก่
สองถุง
ห้ากิโล แล้วก็อีหยังอีก
หนังไก่
หนังไก่หนึ่งกิโลจ้ะ
ตูดไก่
ตูดไก่หนึ่งกิโล
ไส้เศษ
เศษไก่หนึ่งกิโล
ไก่ เนื้อ
แล้วก็ เนื้อหมูสามกิโลจ้ะ โอเค ทั้งเบิดนี่กะ
นี่แถมอันนี้เพิ่นแถม
อันนี้คือหยัง
ตับหมู
อันนี้คือตับหมูจ้ะ ตับหมูนี่เขาเจ้าจะ
แถมให้
บ่แม่นเฮาสั่งอีหยังเพิ่มไปหนึ่ง
ตับไก่ตับไก่
เออเฮาสั่งตับไก่ เพิ่มไปแพ็คหนึ่งเนาะ มันหกพันวอน ก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็ได้หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากใช้บริการเพจนี้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวติ๊กสิ อ่า แจ้งไปในใต้คอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเสบียงของของของติ๊กเด้อจ้ะ ของเดือนนี้ <laughs> เดือนหนึ่งสั่งเทื่อหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะราคาถูกกว่าที่เฮาไปซื้อในมาเทอร์ในมาร์ทจังซี่จ้ะ เพราะว่าหนึ่งเฮาก็ลดอ่าค่าเดินทาง ประหยัดค่าเดินทางนำแล้วก็อันนี้ก็เพจนี้เขาก็ราคาอ่า ของของเขานะราคาถูกจ้ะราคาบ่แพงก็สามารถเลือกซื้อเลือก เลือกช็อปได้ตามใจคนซื้อจ้ะว่าเพราะว่ามันมีหลายอย่างมีพวกเครื่องมีพวกอาหาร ทะเล หมูไก่ ตับทุกอย่างเลยจ้ะที่เป็นกับข้าวเราสามารถเลือกตามใจเอ่อเลือกตามต้องการเราได้เลยสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะกะ ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับผู้ใดที่มักก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ติ๊กนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ติ๊กได้อัดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย